สวัสดีครับผม กลับมาส่งงานจากส่งงานสกล แวะเข้าป่าหาเห็ดครับ เจอแล้วหนึ่งดอก คน นี่ครับผมซุกอยู่ตรงนี้ ให้แม่บ้านเก็บก่อนครับ เห็ดโคนนี่ ดอกเล็กแต่แจ๋ว
ทำงาน
ดอกเล็กสวยๆ ปาด เจ๋งว่ะ แฟนเจอดอกหนึ่งไหน ไหนดอกนี่ ปาด นี่ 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 อยู่ก็โคนด้วย ดอกอย่างใหญ่ทั้งว่ะ โอ้ โอ้ ดอกอย่างใหญ่ โอ้
เต็มครุเลยเนี่ย
บานด้วย ใหญ่ด้วย
เต็มครุแล้ว ทากินเลย
ให้ทากินเนี่ย ถ้าเช้าคงขาด เอา เดี๋ยวดู ดู ดู ตรงนี้อีกแน่ๆ เห็ดตะไคร้ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ เบก นี่ดอกหนึ่งครับ ไหนดอกหนึ่งตรงไหน
นี่สองดอก
แฟนว่าทางนี้สองดอกว่ะ เก็บเร็วๆ อย่า เดี๋ยวแมงมันเยอะ ไหนแค่อยู่ตรงไหน
นี่ไง
โอ้ นี่ นี่
นี่ นี่
นี่ดอกหนึ่ง เอา เก็บ รีบเก็บ แมงเยอะ เอา แมงดำๆ เยอะครับ ต้องรีบเก็บ ปาด เจอเห็ดโคนแล้วครับพี่น้อง เก็บเลย เก็บเลย เฒ่า เก็บลองเลย แม่บ้านมาเก็บ โอ้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ เสียปกเลยนะ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ ดูซ้ายดูขวาดีกัน อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ นี่ โอ้ ดอกใหญ่ครับ ไหนดูดู โชว์ดู โอ้ ขายาวด้วย เอ้า แมงก็หลายครับพี่น้อง เอา เอา เดี๋ยวก็เจออีก เจอแล้วครับ เจออีกคนนะครับ ดอกนี้ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ แม่บ้านกำลังเก็บ โอ้ ขายาวงามจริง สวยครับ วันนี้หมานครับวันนี้ หมานเด้อ หมานเด้อวันนี้เด้อ
มันตัวกับพากันเสีย
เจอแล้วครับดอกหนึ่งครับ บานแล้วกำลังจะร่วงแล้ว
ใหญ่มัน
ได้เยอะไปเก็บ ถอนดึงเอาเลยก็ได้ดอก มันจะขาดแมงเต็มเลยเคาะแมงก่อนนะ ครับใช้ได้อยู่ครับวันนี้
ตีนแมว ตีนแมวเนี่ย แมวกินแล้ว
เจออีกแล้วครับหนึ่งดอกอยู่นี่ กำลังจะร่วง
บาน
บานจนมันจะร่วงแล้ว
อืม
บานยัง อ๋อขาได้อยู่
ยังแข็ง
ยังแข็งอยู่
ยังยาวมากเลยนะเนี่ย
ยาวเลยยามหนาเอ้ยใบไม้มันเยอะ
ตุ่มงาม
กำลังงามครับ ตุ่มๆ สวย เจออีกแล้วครับ นี่ครับผมกำลังตูมเหยียบจะเหยียบตรงนี้นะขึ้นนึง มันนู่นนี่ดอกหนึ่งของข้างล่างนี่นี่แถวนี่โอ้ดอกหนึ่งเห็นไหม นี่ดอกหนึ่งครับนี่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  โอ้มันมาสุกอยู่นี่ เห็นไหมพี่น้องดอกเล็กๆดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยโอ้
เออ โอเค
เนื้อนะ
ถือ อยากจะโรยแล้ว
ไม่มีใครเห็นเลยเกาะดิ
ถากกัดตีนขาดละ
ไม่มีใครเห็นแต่เกาะอ่ะ นี่ มาคำมาพอละ
น้อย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 
ไหนไม่ได้ใคร
อืม
โอ้สู้แล้ว โอ้ สู้หรือไม่เจ้า
อืม เออ
สู้ไวแท้
อยากขาดอยากได้
เจอแล้วดอกตูม ลอยเข้ามาเขี่ยครับพี่น้องแต่ว่ามันเพิ่งขึ้น นี่นะ เลยเข้ามาเขี่ยนะ เนาะ
ใช่ใช่
เขี่ยแต่ว่าดอกตูมมันเพิ่งขึ้น ขามยาวไงแถวนี้ ยาวปมๆ พอได้อยู่ เห็ดโคนครับเห็ดโคนซุปป่า
ทากกินแล้วก็เอา
พอได้อยู่ หอยทากกินแล้วก็ยังได้อยู่ ในบ้านเห็นดูไหมจ้า
กำลัง
กำลังลอยเลยครับ โอ้ โคนอย่างใหญ่
ดอกงาม
ไอ้เราก็เดินไปหาไม่เห็น ไหนถ่ายใบไม้มันปุก
ดอกงาม ดอกงาม
ยังงามเลย โอ้ นี่ครับ ยังไม่ทะลุป่า กำลังงอกแถวนี้ ในบ้านเจอหัวกระสุนครับ นี่ หัวเล็ก แต่เราไม่เห็น อันนี้พาเจ้าดำมาหาเห็ดครับ นี่ เจ้าดำชอบหาเห็ด มาประจำเลย ไอ้ดำ ไอ้ดำ หาเห็ดนี่ ฮะ เอ้ย ดำมาหาเห็ด เออ ตาก็ไม่ดี โอ้ย หา เอ้ย
ขึ้นมา มันก็คือดำ
ที่เก่าเวลาเดิมครับ นี่ไง ดอกมัน ปกติจะได้สองดอก วันนี้ได้ดอกเดียว เนาะ ไปไหนอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขายาวๆ เลยจ้า มันคักวันนี้ เจอดอกใหญ่ครับ แต่เจองูดา จักงูไปทางไหนเดี๋ยว ไหนดู โชว์ขาดู
ดูดอก
โอ้ ดูดอก ดูขาดู เจ้าเจอเลย เอ้า นี่แหละงูอยู่ตรงนี้แหละ แต่จะแกว่งไหน แสงพระอาทิตย์ เราไม่ทำไมเขา เขาก็ไม่ทำไมเราหรอก พาด เจอแล้วพี่น้อง สองดอกคู่กันเลยนี่ โอ้โห ยังงามเลยครับ ว้า นี่ในตะกร้าครับพี่น้อง สองดอกคู่กันเลย หน่อยไม่เห็นแน่นอนฮะ หน่อยไม่เห็นเลย โอ้ย ดำมันไม่เห็นเลย ให้กำลังใจไอ้เจ้าหน่วยหน่อยครับ เจ้าหน่วยมาหาเห็ดครับ นี่
ดอกมันยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นครับ ขามนยาวครับ
ติดรากไม้
งามคักพี่น้องเอ้ย สองดอกนี่ หวานจ่อยเลยแหละ ก่อนกลับบ้านครับ ได้อีกหนึ่งดอก ส่งท้าย ไป เดี๋ยวตามไปดูผลงานในบ้านครับ เพราะว่าออกมาจากเกือบถึงนอกป่าแล้ว ตามไปดูผลงานในบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แม่น ก่อนกลับบ้านแคะไวๆ แมงมันหลาย นี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
มีดอกเดียวนี่
ใช่ ดอกเดียว แมงกินไว้แล้ว
เอ้า แมงกินไว้แล้ว
แย่งแมงกัน
นี่ผลงานครับ นี่ เดี๋ยวไปจัดจานให้ดู ไปเถอะ แมงหลาย หน่วย นี่หน่วย หน่วย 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 หน่วย
ไปก่อนนะ
ไปแล้วนี่ เขาว่าบ่ หน่วย อ้าว นี่
ไปแล้ว
ไป ตามไปดูผลงานในบ้านครับผม เจ้าหน่วยไปก่อนแล้ว เจ้าหน่วยไม่รอเลยนะ แหม กลับบ้านก่อนเลยนะมึงนี่ หน่วย เออ ดู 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 กลับก่อนไม่รอเลย เจ้าดำนี่ เฮ้ย มันยังไงวะ ครับ เดี๋ยวครับ หลังบ้าน หาเห็ดหลังบ้านครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับ ผลงานของคืนนี้ นี่ครับ หนึ่งจานเห็ดโคนครับ หนึ่งถาดครับ เห็ดโคน เห็ดตะไคร้ แล้วก็ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ แล้วก็เห็ดกอแดงครับ สวยๆ เลยครับ นี่ ไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ นี่ครับ โอนคนหากินแล้วก็โอนไว Channel นะครับ มีสองช่อง แล้วก็ฝากติดตามเฟซนรินทร์ กาละวันด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม